สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ chilly Chanal เช่นเคยนะคะ วิดีโอนี้เราก็ไม่ได้มาจะเล่นเกมมารีวิวอะไรหรอกนะคะ แค่จะมาแถลงไขอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเพราะไม่ค่อยสบายประเด็นละ อืม ไม่สบายไม่ใช่ประเด็นค่ะ แต่ประเด็นคือคลิปมันใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคลิปมันไม่ดีพอหรอกนะคะ คลิปมันดีพอแล้วแหละ แต่ว่ามันเอาลงยากมาก ไอ้ไลน์เรนเจอร์นี่ก็เอาลงแล้ว โอ้สามสองสองสามวันยังไม่เสร็จเลย โอ้ แล้วก็ รวมที่เรื่องจะแก้ไขโปรไฟล์ด้วยนะคะ ก็ขออภัยด้วย อ่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ และ ของเราก็และ ช่วงใหม่ของเราก็คือ Quest in Minecraft ค่ะ เราจะเอา Quest ของ ท่านผู้ชม เออ เอาอย่างนี้เลย ท่านผู้ชมที่ดูทุกท่านนะคะ ให้เขียนว่า ชู Quest ค่ะ มาสะกด Quest พร้อมกันนะคะ Q E S T นะคะ นี่นะคะ Quest แล้ว แล้ว Quest ที่จะถูกแล้ว Quest ที่ถูกเลือกจะเอามาใส่ใน Quest board นี้นะคะ และ Quest Quest นี่ก็จะไม่ได้เอามาง่ายๆนะคะ ต้องถูกคัดเลือกสองสามครั้งหนุน เพราะว่าบางอย่างมันเราก็ทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ บางอย่างเราก็ทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะ อย่างเช่นพวกทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติจะเกิดฉันทำได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะหนูก็ไม่ใช่ คนที่จะเก่งเรื่อง redstone comparator ด้วย red วงจร redstone อันนี้หนูยิ่งทำไม่เป็นเข้าไปใหญ่ ทำได้แค่ระเบิด ที เอ็น ที ค่ะ กับ redstone repeater แล้วก็ ทำให้ redstone มันทำงานแล้วก็ไอ้นี่ นอกนั้นก็ทำไม่ได้ แล้วก็ dispenser เอามาเอามาทำให้มันพุ่งกระฉูด อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เราจะคัดเลือกมาค่ะ แต่ว่า นานอยู่นะคะกว่าจะได้ลงอันนี้ เพราะว่าต้องมาบูรณะกระดานก่อนอันนี้ก็สร้างคร่าวๆนะคะ สร้างคร่าวๆไว้ และ quest board ตรงนี้ก็จะมี ม็อบม็อบที่มากับหนู บางทีก็จะเป็น skeleton จะมาตอนกลางคืน วูฟฟี่ วูฟวูฟป่าป่าพวกสัตว์เลี้ยงอะค่ะ หนูก็จะเอามาด้วยเชอรี่ แคลรี่ อะไรอย่างนี้นะคะ ส่งจากส่งสดๆมาจากทะเลเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นปลาหรอกนะคะ แต่ว่า เป็นสัตว์เลี้ยงของหนูที่อยู่ที่ทะเลค่ะ อยู่อีกอยู่อีกเวอร์ map หนึ่งอะค่ะ พูดง่ายๆก็คือไอไอตัวที่อยู่อีก map ก็คือ เดี๋ยวเราจะเคลมใหม่นะคะ แล้วก็แมวของเราก็ชื่อแคลรี่ค่ะ ชื่อป๋าปะ โอ้ยรู้สึกว่าจะมีคนเรียกร้องเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะคะเนี่ย เอาจริงๆก็มีอยู่ อยู่คลิปนึงก็คือรีวิวมอดที่ดีนะคะพิสตอนอะ ใครเคยดูบ้างค่ะ คลิปล่าสุดเลยนะน่ะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาให้ทำ quest กันนะคะ แล้ว แล้วก็จะทำการท้าคนอื่นๆด้วย ประมาณนั้นนะคะ เราจะทำการท้าคนอื่นๆด้วย ก็คือ ถ้าเราทำอะไรแล้วบางอย่างที่มันเป็นเรื่องแปลกๆเราก็จะ มาท้าคนที่เล่นใหม่ ก็คือจะมาท้าคนที่รู้จักและเล่น Minecraft เหมือนกันนะคะ อย่างพวกเพื่อนๆหนูนี่อยากให้เขาอัดคลิป Minecraft มากเลยอะ โอปออะไรอย่างงี้จำไม่ได้หรอกนะคะว่ามี Minecraft ไหมแต่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีนะ เป็นคนที่เลือก skin เรื่องมากมากทำไมไม่สร้างซะเองเลยอะ ใครอยากรู้บ้างคะเพราะเขาเรื่องมากไงล่ะคะ <laughs> เรื่องมากมากเลยอะแบบว่า กว่าจะเลือก skin ได้นี่เกือบจะหมดเวลาพัก อื้อ แบบว่า ไปเลือกดีกว่าไหมใช้สตีฟเผื่อถ้าเป็นอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็ขอเวลาไปบูรณะก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ